ครับผมวันนี้ผมซุปตาร์อิสานหนึ่งศูนย์หนึ่งวันนี้จะมาทำ หมึกยักษ์ครับนี่ครับ หมึกสดครับ โลละสามร้อยครับกินสดครับมื้อนี้ กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆเลย เดี๋ยวผมสีตำพริกก่อน ครับผม กินสดๆนะครับหวาน แต่ต้องเป็นหมึกกล้วยอย่างเดียวนะครับต้องหมึกกล้วย สุดยอดเลยพริก สิ่งสำคัญนะครับ ผักชีหอมครับอย่าลืมครับ มันจะได้หอมครับ กับต้นหอม หั่นใส่ ของแซ่บ สุดยอดเลยมื้อนี้บักนาว ครับผม แก้วยังเผ็ดเลย สุดยอดครับนี่แซ่บแท้ หมึกสดกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับ น้ำหอนน้ำ อ้ายครับ น้ำลายแตก บั้งไฟแตก ถ่ายแต่นี้ ยอดครับ อืม ที่เด็ดที่เด็ด ที่เด็ดของวันนี้ ยอดนะครับ หมึกยักษ์ครับหมึกยักษ์ แนะนำให้กินปลาหมึกกล้วยนะครับ จั่งหวาน บ่แนะนำให้กินปลาหมึกอย่างอื่นนะครับให้กินสด ของแซ่บ ของแซ่บต้องกินสดนะครับอย่ากินสุกนะครับ ตัวปลาหมึกนี่กรีดกันนะครับ กรีดแล้วก็ ลอกหนังออกก่อนครับ แต่จริงก็บ่ต้องลอกก็ได้ครับแต่ว่า ผมอยากให้มันน่ากินผมก็เลยต้องลอกครับ ลอกหนังออกก่อน ปลาหมึกสดต้องลอกหนังนะครับ งั้นสีเนื้อขาว หั่นเลยครับหั่นเลย หมึกสดครับ อื้อหือ กินสดๆมันสิหวานครับ แต่ กินสดนี่ หลักเกณฑ์สำคัญนี่ เราต้อง ลวกน้ำร้อนก่อนนี่ครับ เอ้ย บ่แม่น <laughs> เว้าผิดเราต้องอันนั้นก่อนนี่ครับ แช่โซดาก่อนนี่ครับ เรากิน ปลาหมึกสดเราต้อง ลวกน้ำร้อนก่อน โอ้ มีดน้อยบ่สะใจ ต้องเจอรุ่นนี้ครับ แค่วางก็ขาดกระจุย <laughs> ไม่ต้องรอ ครับผม ครับผม นี่แหละคือ ปลาหมึกยักษ์ครับปลาหมึกกล้วยโลละสามร้อยครับเอาตัวใหญ่เลย มาหั่นดีๆเขากินสดๆนี่แหละครับ กินสดๆครับ บ่ต้อง กินสุกแล้วครับผมมันมันหวานครับ กินสดๆมันหวาน ปลาหมึกนี่ต้องล้างออกเยอะครับเสียโซดาไหมครับ ถ่ายขึ้นให้มันดูใหญ่นะลูก เอออันไหนที่มันจะน่ากินหนูก็ถ่าย ครับผมมึงส่วนหั่นเรียบร้อยแล้วครับต่อไปครับโซดาครับ เทลงไปครับ ปั๊บ โซดานี่สิคอยกำจัดความคาวครับสิคอยกำจัดฟอร์มาลีน ที่แช่ปลาหมึกมา การเฮากินสดเฮาต้องกินให้สะอาดครับ ให้ได้สองนาทีครับ เฮาก็เอาไปใส่ตะแกรงแล้วก็ เทน้ำออกครับ จับยกขึ้นสูงให้ดูใหญ่ๆเออ นี่แหละครับแช่โซดาแล้วเฮาก็ล้างน้ำเปล่า มันก็สิออกมาขาวจังซี่แหละครับ นี่คือความสะอาดครับของการเฮ็ดกับข้าวครับ หมึกสดทะเลครับ กินคักๆเลยมื้อนี้ กินสดๆเลยครับมื้อนี้ ยอดเลย ครับผม ต่อ ต่อไปผมสิเอาน้ำพริกราดนะครับ ครับผมผักชีครับต้นหอมครับ หั่นครับ หั่นเลย อย่าหั่นถี่นะครับหั่นห่างๆมันต้องโรยหน้าครับเพราะว่าซั่น มันสิบ่หอมครับ ต้องขจัดโดยกลิ่นคาวของผักชีกับต้นหอมครับ ครับผม มาได้ ครับผม นี่แหละครับแจ่วอืมเป็นไงกินครับ พริกเบิดประมาณ ครึ่งโลเนี่ยครับ นี่ครับคือปลาหมึกสดครับสดๆเลย ล้างแช่ด้วยโซดาเรียบร้อยแล้ว เป็นไงกินครับ หมึกสดมันสิหวานนะครับ บาดนี้ อันนี้คือ หมึกสดเด้ครับบ่แม่นหมึกลวกเด้ครับ กินกันสดๆเลยครับ คันปลาหมึกบ่สดอย่าไปเอาเด้อครับมันสิบ่แซ่บ นี่นะครับ คือความแซ่บของปลาหมึกครับ ยอด เป็นจั่งใดครับ หน้าตาเป็นตากินบ่ครับ ยอดเลย นี่นะครับ นี่คือสุดยอดเมนู หมึกกล้วยยักษ์ กินสดครับ ทีเด็ดเลย ผมสิกินให้เบิ่ง ผู้ใดว่ากินปลาหมึกกล้วยสดบ่แซ่บ ผมบ่เชื่อหรอกครับ อืม หวานครับ คันปลาหมึกกล้วยมันสดมันสิหวาน อืม อืมแซ่บ กินสดๆมันต้องกินกับข้าวครับ อืม หวานครับ กินปลาหมึกกล้วยมันต้องกินสดๆนี่ครับ แซ่บแพ้แน่นอน ผมการันตีเลย มันบ่พอ อืม แซ่บ ครับผม <coughs> โอ้เผ็ด ครับผม นี่ตามที่ผมบอกได้ หลังจากจบคลิปนี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งของนำซื้อช่องซุปตาร์อีสานแต่อย่าลืมใส่หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับถ้าบ่ใส่หนึ่งศูนย์หนึ่งสิบ่ขึ้นช่องผม ต้องซุปตาร์อีสานหนึ่งศูนย์หนึ่ง ติดตามตอนต่อไปผมสิมาเฮ็ดอิหยังให้กินอีก คลิปที่รอคอยใกล้สิมาถึงแล้ว หวาน ครับผม นี่คือสุดยอดเมนู หมึกกล้วยสดราดน้ำจิ้มซีฟู้ด เอาไปกินเลยครับ ขอบคุณครับ